สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ตื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรากำลัง ไปสนามกีฬากลางเมื่อกี้เราพาเด็กๆไปเซเว่นนะครับ เด็กๆได้ของกินเต็มเลย เจ๊เพลินกับเจ๊แพนแล้วก็ YouTube แต่ไม่ได้มา เดี๋ยวเราจะไปดู
เอ้ยอย่าเลี้ยงดูเอง
อะไรนะลูก
อย่าเลี้ยงดู
หนูจะเลี้ยง YouTube เองเหรอ
เป็นแม่หนูจะเลี้ยงขนมเหรอ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปดูว่าใครนั่งอยู่ตรงนั้นนะเมื่อกี้เขาไม่ยอมลงมาสักที
เ
โอ้ยเด็กๆตีบอลกันอยู่
ดูมายิ้ม
เอา แดนเซอร์หญิงทำไมกลางวันตกใจมาก
รู้ว่าพี่มานะ
อุ้ย ผู้บ่าวเต็มเลยอ้าวใครนี่ โอ้ ป๋อมแปม <laughs> แล้วเพลินป้าพวกเราลงไปเรียกพี่ป๋อมแปมกันเดี๋ยวจอดรถตรงนี้กัน เพลินแทนไปเดี๋ยว เปิดประตูให้ ไปดูเลย ป้าดป๋อมแปมเอ้ยกลับบ้านได้แล้วลูก มีน โอ้ ไปเรียกลำเพลินลำแพนไปเรียกพี่ป๋อมแปมดิ ไปดูดิลงมาดูเห็นยัง มาพี่บิดอุ้ม ไปดูพี่ป๋อมแปม เห็นยัง ดูดิ ดูเรียกดิพี่ป๋อมแปมกลับบ้าน
ยายปอมแปม
อะไรนะ
ยายปอมแปม
ไหนอันไหนชี้ดิ ป๊าดอันไหนลูกหันมาด้วยชี้นิ้วใหม่หันมาหน่อยมองกล้องด้วย เออ ป๊าดอาแพนมั่งแพนไปเรียก แพนไปเรียกดิพี่ป๋อมแปม เห็นยังแพนเห็นไหมลูก นี่ไปดู เอา
ไปดู
อ่ะ
ไปดูใกล้ๆ
โอ้โอ้โอ้อ่ะเพื่อนพาน้องไปดู
พาไปดูใกล้ๆหน่อย
ไม่เอาพี่กลัว เอาเดินไปด้วยกันจับมือสองคนมาแพนมา เอายืนตรงนี้แล้วหนูก็เรียก เอาระเบิดระแพน
แล้วก็คือหุ่นเหรอ
อ่ะเรียกสิ เรียกหน่อย อะไรนะ กลับบ้านเด้อ แพนบ้างเพิ่นบ้าง เรียกดิ
พี่ปอมแปมกลับบ้านเลย
เออเอาเรียกใหม่ <laughs> ฮะ กลัวเหรอ นี่บรรยากาศนะครับผมป๊าดดูมีใครอยู่ข้างในไหมเอา พี่ดูก่อน ไม่มันไม่มีอะไรมันมีต้นไม้ เอามีแต่ต้นไม้
ไหน
ดูสิมันไม่มีอะไรลูกดูดิมันมีแต่ต้นไม้ เพลินดูแพน นี่เอาดูมันไม่มีอะไร เออ
มี
บาส มีปะ
มันมีต้น
ไม่มีอันนู้นนะครับหลังจากเรา ปิดฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เอาฉากลงมานะครับเดี๋ยวเราก็ ทำบุญต่อนะครับวันที่4 กรกฎาคมนี้นะครับผม กับ รถแห่20 คันนะครับบริเวณนี้นะครับแล้วก็ ช่วงกลางคืนก็จะมีพี่ต่ายอรไทยนะครับข้าวทิพย์ธิดาดินนะครับถ่ายละครของพี่โอ๊ตนะครับผม นี่บริเวณนี้เลยนะครับมีรถแห่20 คัน
1 ล้าน
20 คันลูกทำบุญหาต้องเรียกว่าอะไรปู่ใช่ไหมปู่สงกรานต์ นี่ เด็กๆบรรยากาศครับทุกคน ปาดเมื่อคืนตรงนี้คนบักหลายเนาะเอายาดมตก แพนมาดูซิมีเหรียญตกไหม
อารมณ์ผู้ใหญ่ตก
เอามันเสียมันเหียแล้ว เอาไปเดินดูก่อน
แม่มีคนฉีกบัตร
อุ้ยบัตรใครอ่ะ อุ้ยบัตรมีรูปใครเนี่ยดูดิ
แม่มีคนฉีกบัตร
มีรูปใครมั่ง
อันนี้พี่เวิร์น
แล้วก็มีใครอีก
ลำแพน
ลำเพลินลำแพน ปาดแล้ว
ลำแพนหายไปครึ่งนึง
<laughs> แพน หายไปครึ่งนึงเลยเหรอ ไปเดินมาดูดิมี
นี่ไงนี่ไงอีกนึงมีแต่คนฉีกบัตร
เอาก็ต้องฉีกสิเนาะ
ทำไมอ่ะ
เขาเก็บบัตรเขาก็ต้องฉีกทิ้งเลย
แล้ว
บรรยากาศนี้นะครับทุกคนบางอย่างก็
ฉีกเป็นมั่วซั่วไม่เห็นจะดีเลย
เอาใครนั่งหันหลังอะนะ ใครนั่งอยู่อะ
ยาปอมแปม
อะไรนะลูก
ยาปอมแปม
ป๊าด บรรยากาศสดๆนะครับ
พอแล้วพี่จะกลับ
ไปขึ้นรถลูกไป อันนี้ เด็กน้อยนะครับก็มาตีวอลเล่กัน ป๊าดบรรยากาศ
บัตร เต็มไปหมดเลยไม่เกลียดอ่ะ
บัตรมีรูปใครมั่งนะ อันนี้ของใครรูปใครดูดิ มีใครมั่งอันเนี้ย
ด้วยมีดำแดง ไม่หักเลย
ไป อุ้ยตังใคร1 บาทมีไหม
ไหน
เอาไม่นึกว่าตัง อันก้อนหิน บรรยากาศสดๆนะครับทุกคน ไปเด็กๆขึ้นรถ
เอาเลยจะเอาตก
ไหน ดอก บายบายพี่บายบายก่อน
ย่าปอมแปมไม่ต้องไปบายบายแล้ว
ไปขึ้นรถ ไปเรามาเรียก
ควายปอมแปม
<laughs> ยายป๋อมแปม บรรยากาศนี้นะครับก็มีคนนอนเฝ้าอยู่นะครับไม่ต้องกลัว บริเวณนี้นะครับ เขามาสร้างแป๊บเดียวเลยนี่ครับผมทุกคน บรรยากาศสดๆนะแต่กำลังจะกลับ
พี่หนูก็กลัวเหมือนกัน
อะไรอะลูก
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ป๊าดยายป๋อมแปมใช่ไหมเนี่ย
แล้วเขาเอากางเกงแดนเซอร์มา
เหรอ
ใช่
เอาอะไรนี่อ๋อถุงดำ นี่นะครับ บริเวณงาน
มาเราไหมเนาะ เนี่ยไม่ มาตามมาเลยอ่ะ
ผีไม่มาหรอกลูก โอ้ขี่สวายเลย
เขาเอาเสื้อแดนเซอร์มาด้วย
หรอ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีงานอีกแล้วนี่เขาก็เลยไม่เก็บ
อะไร
ทำบุญหาคุณปู่สงกรานต์ไงลูก เอาโอเคเรากำลังเดินทางกลับนะครับ
ที่ไหน
ที่ตรงนี้ล่ะลูก หนูจำปู่ได้ไหม เพราะลำแพนน่าจะยังไม่เห็นปู่ลำเพลินนะจำได้ไหม
ได้
ปู่ชื่ออะไรอะคะ
การ
ปู่การเหรอ หนูจำปู่การ อ้วนไหม
ไม่
หรอตัวประมาณไหน
เท่านี้
เออหนูเก่งมากเลยหนูจำปู่ได้ ถึงอาณาจักรแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงด้วยนะครับผม แล้วก็17กรกฎาคมนี้นะครับ คายอ้อ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมทุกคน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนี้นะครับเจอกันคลิปถัดไปนะครับตอนนี้ถึง บ้านเป็นที่เรียบร้อยอาณาจักรนะครับ
ให้พี่บิ๊กนอนก่อนค่ะแล้วค่อยทำใหม่
ให้พี่พีนอนก่อนใช่ไหมพี่พียังไม่ได้นอนเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่นุ่นแม่ยังไม่ได้นอนเลย แม่จ๋ายังไม่ได้นอนเลย
แม่นอนแล้ว